โอ้ทำหาอีกแล้วครับ โอ้ยขึ้นสูงไป เอาลงบ่ เอาแม่แรงไปซ่อมครับ ครับ ซ่อมมา5 รอบแล้วครับไม่หายครับ ไม่รู้ช่างแถวไหนทำมาทำใช้ไม่ได้เลยครับ รอบที่5แล้วครับ
ช่างไหน ทำได้ก็ต้องจ่ายตังค์แล้วแหละใช้ได้ใช้ไม่ได้ก็ต้องเก็บตังค์อ่ะ
โอ้ ไอ้เงินเราก็ไม่ได้จ่ายด้วย แล้วก็ทำไม่หายอีกยอมเลยวะคนเราก็ได้ เฟิบเมื่อวาน มันไม่พอดีครับเดี๋ยวลงลิฟต์หน่อย โอ้เมื่อวานเละเลยวัน เมื่อวานไม่กล้าขึ้นขนาดนี้ขึ้นต่ำๆวานร่วมลงไม่ได้ เลย เดี๋ยว เอาไปจองลิฟต์เลย ถือกล้องก็ได้เอา ถือกล้องก็ได้ง่ายดีถือนี่แหละ
โอ้ มี
สายเยอะ
เครื่องชาร์จติดตัวด้วย
ไม่มี อย่าถ่ายรูปผมจอดี ลงขนาดไหนเนี่ย
อีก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 
พอยัง
อีก อ๋อ
พอไหม
พอแล้ว
กำลังมันอยู่เดี๋ยว เอาขนาดไหนพี่บอก
โอ้ไม่ได้แล้วยกขึ้น
เอารู้ผมรู้ผมคนซ่อมเองหรือเปล่า
นี่กระทะเอาทำไมมันรู้กระทะเนี่ย
พอบ้างอันนี้นะ
อ๋อ
เอากลับไปที่ไหน
ล็อกหนึ่งก๊อก
ล็อกแล้วเหรอ ล็อกแล้ว
อ๋อลงเลย เกินสองก๊อกแล้ว
ล็อกแล้ว นี่แหละกำลังพอดี ยกใส่ พานยกไปยกไง
โอ้
สูตรใครสูตรมันเนี่ย
โอ้ มือก็หมด
สูตรใครสูตรมันเนี่ยช่างมันช่างมันมันขาดอยู่แล้ว
มือเป็นอะไร
เราคิดไม่ออกว่ายกแบบไหนเนี่ยสูตร
เอากระทะนี่ไป
ยกยังไงเนี่ย ถอยรถลงมาอีก เอากระทะไปรองทำไม
ทำไมสไลด์มาต้องวางรองแล้วก็ดันมัน
สไลด์ยังไง ไม่เข้าใจ
ดันวางนะรางสไลด์
ถอยมาอีกบ่
ไม่เอา
มีเหล็กที่ไหนเราก็ถอยรถมาอีกหน่อยก็ได้ตัว
แอบก็มีไม่ใช่เหรอ
ไม่มีถอยรถมาอีกหน่อย เนี่ยถอยมาชนเลยเนี่ยถอยมาอีก เดี๋ยวผมดูให้ไม่เป็นไรหรอก ถอยมา
ผมชนลิฟต์เขาเสียอีกเดี๋ยวก็เก็บตังค์
ไม่เป็นไรถอยมาเลย ห่างประมาณ3 มิลครับ ช้าๆเด้อ ถอย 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 อีกนิดหน่อยพอเจ้าโอ้โหฝีมือจริงๆเลย ลิฟต์ผมเกือบเสียหายครับ พอดับเครื่องไป ทำให้มันยุ่งยากไหมเอาร่องมาดึงก็จบแล้วง่ายจะตาย แล้วจะเอาขึ้นยังไง เอาลงยังไงเนี่ย เอาร่องมาดึงก็จบเมื่อกี้ง่ายๆเฮ้ย
โอ้ดึงมาไม่ตั้งมันก็ขึ้นแล้ว
เอาตะเข้มาขึ้นแล้วเนี่ยตะเข้ มีแรงแค่ไหนยก เคดันเข้าไป อ๋อจะเอายาวๆงัดบ่ ดันเข้าไปแล้วงัดงัดก็ได้งัดก็ได้วางโดนสายลมผมขาดนะ สายลมสาตอมาด้วยต่อยากนะ เห็นน็อตเราไม่ได้จะเอาน็อตเรากลับบ้านอีกโอ้ย ชนสายลมบ่ไม่ชนหรอกยกไป อ๋อเอาไม้วางแล้วหรืองัดเอายาวๆงัดแล้วไฟ เอาตะเข้แล้วง่ายสุดไม่ต้องลงทุนเลย แล้วตะเข้มารถอ่ะฮะ ด้วยไม่แรงยกชาร์จอ่ะง่ายกว่าเยอะ โอ้ยมันลากมายากอีกเอาตะเข้มาตรงนี้แล้วแป๊บขึ้นอ่ะนิดเดียวเองออกแล้ว ใส่แป๊บแล้วขึ้นเอ็มลอยข้างหนึ่งอ่ะแล้วก็เอาไม้วางไปแล้ว
เอาลงอีกยาก
ฮะ
เอาลงอีกยากไง
ลงที่ไหน
ลงที่บ้านไง
ไปถอยทุ่งนาเดี๋ยวไม่ยากอะไร
เอาไปทิ้งเลย
เอายางรองอันหนึ่งอ่ะไม่ยากอะไร ก็ถอดทีละชิ้นเนี่ยไม่ยากอะไรเอาเราลงก็ถอดทีละชิ้นเนี่ยอันนี้ถอดที่ออกดิถอดออกมาดิไม่ถอดได้อยู่ยกถอดดิ ถอดทีละชิ้นเนี่ย
ไม่ต้องตก
เอาขึ้นแล้วถอดทีละชิ้นอ่ะสายลมเดี๋ยวเอาสายลมก่อน เอาถอดทีละชิ้นเนี่ยไม่ยากอะไรเอาไปข้างล่าง ถอดทีละชิ้นก็จบแล้วเอาสายรัดออกด้วยเนี่ยผมมัดไว้ อันนี้มีแรงวันก่อนยังพอมีแรงวันนี้ไม่มีเลยเมื่อเช้าขึ้นรถเมื่อวานไม่ได้ ถอดทีละชิ้นก็จบ ถอดไปออกแล้วมันติดอันนี้เนาะติดคานเนาะ ดึงไปทางนู้นมันติดไอ้นั่นน่ะติดไอ้หกเหลี่ยมทางนู้นออกได้หรอไม่รู้ทำดึงมันขาดเลยนั่นน่ะ อ๋อดึงออกไป หลุดมันติดหกเหลี่ยมข้างล่างครับนั่นแหละเบอร์12หรอ ตรงนั้นแหละตรงมือแหละ มี เบอร์อะไร
น็อต
เบอร์2หรออยู่ไว้นะ ผมขาไว้อยู่ นั่นแหละ ลองให้เรียบร้อยก่อนจะเอามานะ โอเคทางนี้ติดเหมือนกัน ไปทางนู้นได้ไหมโอ้ได้โอ้ไม่ใช่ธรรมดาวะ เอ้ยเป็นนี่นึกว่าไม่เป็นโอ้ยไม่ธรรมดาระดับมืออาชีพวะเนี่ย มีอะไรตรงนี้เนี่ย หมดแล้วจะเอาอะไรออกอีก อันนี้ออกได้ไหมเนี่ยผมมันวันนั้นผมถอดยังไงวะผมถอดนี่ออก ดึงออกไปนะดึงมาทางนี้นี่ติดน็อตนี่ นี่ถอดน็อตนี่ก่อนในมือนี่ นี่น็อตสองตัวนี่หกเหลี่ยมนี่นั่นแหละ แชร์ตรงนู้นนะตอนนี้ยกข้างใน นี่เอาพิมพ์ล็อกมาทางนู้นเลย อยู่ฝั่งนู้นเนี่ยแจเดี๋ยวหาก่อน เอาพิมพ์ล็อกไหมแจเลื่อนไหม ถอดลิฟต์ ไอ้พวกเอา ไป โอ้ ผมถอด5 รอบแล้วเนี่ย วันนั้นเนี่ยว่าจะส่งกระบอกเนี่ยไปแล้วไปบริษัทแล้ว ทางนี้มาพอดี ซ่อมใช้งานอยู่ จริงตัวนี้ไม่น่าซื้อหรอกวะ เสื้อเล็กๆ2 อันดีกว่าเนาะขึ้นซ้ายขวาแล้วจบแล้วก็ตั้งสำขาแบบนี้เอา
นู่นแม่แรงยกเกียร์
ไหน
นั่นน่ะ
ทำอะไร
ไปยกข้างล่างดันขึ้นเพื่อสามขารองจบ
โอ้ยไม่ได้หรอกมันไม่มีแรงช้าไม่ทันสมัยไอ้นี่ดีแล้ว แต่ของเมืองนอกมันจะเป็นกระบอกไฮลิก2 อันเลย บอก2 อันนะ เอาละโอ้ยเป็นอย่างงี้ครับเนี่ยถอด แม่แรงออก ช่างเขาไม่มีแรงแต่ก่อนทำเป็นแรงเยอะวันนี้ไม่มีแรงหมดละ
พอได้แค่นั้นแหละ
นี่ทำเป็นแรงเยอะตอนนี้ไม่มีแรง
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาตังค์มาให้ <laughs> มึงถอดไปของเขา
เศ
<laughs> จบเลยเอาตังค์มาให้เลย
ษเหล็ก เศษเหล็กขายไหม ถามว่าเศษเหล็กขายไหมช่างไหม
ชั่วโมงเดียวพอเดี๋ยวได้ตังค์มาแล้ว
เราถ่ายเป็นหลักฐานครับกลัวช่างโกงเราต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐาน ใส่คืนให้ถูกล่ะ
ลดน้ำหนักไปแล้วทีนี้
โอ้ทำไงต่อ ผมว่าถอดเป็นชิ้นเลยไปไหนๆก็ไหนๆแล้วไป ถอดให้หมดเลยไหนๆก็ไหนไหนไปบ้านก็ต้องถอดอยู่ดีถอดอยู่นี่แหละ ถอดกระบอกก่อนนี่กระบอกไวลิกนี่
สองไหม
ไม่มันจะได้เบาแรงไงไปถึงบ้านก็ต้องถอดอยู่ดีถอดไป เนี่ย โอ้มีกระบอกเดียวครับเหมือนในเนี่ยเหมือนในที่เขาดำกระบะรถนะครับตัวนี้นะเนี่ยเวลาก็ต่อกระบะดำรถอย่างนี้แหละถอดมาเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วถอดไป ถอดง่ายอยู่มีปิ้นสองอันนี่ มีน็อตตรงไหนเปล่าผมเคยถอดผมถอดมานั่นเองมีปิ้นหกเหลี่ยมเปล่า
เอาคอน
นี่ถอดนี่ก่อนนี่เนี่ยกระบอกนี่นะ ถอดเลยเนี่ยน็อตเดียวเนี่ย ถอดได้หมดไป โอ้โหถอดสายออกอีกถอดสายทำไมถอดทั้งกระบอกเลยอ่ะ
หมดเลยสอง
เนี่ยน็อตข้างล่างสองตัวนะไม่ต้องถอดนี่ถอดนี่ตัวหนึ่งแล้วก็ถอดนั่นเลยนี่ นั่นแหละ ถอดนี่ออกแล้วก็ถอดนั่นออกเลยง่ายจะตาย แล้วก็ยกทั้งถอดน็อตอ่ะน็อตสองตัวข้างล่างเบอร์ 10มั่งอะไรไม่รู้ แล้วแกจะลอยไหมโยมโอ้ โอ้ไม่ไหวครับ ออกแล้วครับ